วัดวัดความสูงหน่อย จากผิวน้ำครับ อ่ะครับ ถึงถึงคอ
ต่อรวงใช่ไหม
ถึงคอรวงครับถึงไปอีกครับเอาเอากอในกอในหน่อยครับเข้าไปเอ่อต้นในต้นในนั้นเอออันนั้นนะครับตอนนั้นละอ่ะ อันนั้น เอาเลยครับสูงสูงขึ้นมาอีกครับ อีกอีกอ่าพอ เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด สิบ สิบเจ็ดสิบเอ็ด
อ่าเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเท่ากันนะครับอ่ะอันนี้นับจำนวนต้นครับ
กลาง
เอาต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็นับ เข้าลึกเข้าไปสักประมาณสักครึ่งศอกอ่ะเพราะว่ามันจะ ชาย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 ตลิ่งมันอาจจะไม่ค่อยนั่นด้วย เจ็ด ตรงที่มันก้มอ่ะนะ ตรงที่มันก้ม ดึงขึ้นมาอีกครับดึงขึ้นมาอีกอ่าแค่นั้นพอครับ เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบสองเซนนะอ่า หอมปทุมเหมือนกันข้าวหอมปทุมเหมือนกันเจ็ดสิบสองเซน
ไม่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่จดไว้ให้
อืม เอาขอเข้ามาห้ารวงอ่ะมา เอาชิดโคนก็ได้ครับเวลาวัดเราจะได้วัดง่ายหน่อย
เอาโคนขึ้นมาเลย
ฮะตัดตัดตรงโคน เฮ้ยตัดตัดลงไปลึกเลยลึกเลยลึกลึก
ตัดต้นเลยนะฮะ
เออตัดตัดตรงโคนตรงโคนกอ
เป็นกรเลย
อ่าได้ครับได้ครับได้ครับ นั้นได้สองรวงหรือรวงเดียว กี่รวงฮะ
สอง
สองแล้วใช่ไหม
สี่ครับ
สี่แล้วใช่ไหมเอาอีก อีกหนึ่งรวงพอ อ่ะแล้วก็ ดูว่าในหนึ่งหนึ่งกอนะครับมีกี่ต้น เอากอที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็นับดูว่ามีกี่ต้น เปรียบเทียบจำนวนต้นต่อกอด้วยครับ
เจ็ดต้นครับ
เท่าไหร่นะ
เจ็ดต้น
เจ็ดต้นนะแล้วลองนับอีกสักกอหนึ่งสิเดี๋ยวเอามารวมกันหารสอง เอาหกกับเจ็ดนะจะเก็บข้อมูลด้วยได้ไหม
ไม่เอาสักสามก็ได้แต่มัน
อ่า
มันมัน
อ่า
มันหาแล้วมันได้ สิบสองที่ไม่หกจุดห้าครับ
แปด
เจ็ดเจ็ดหกแปด
เจ็ด
ก็เจ็ด
อยู่ที่เจ็ดนะ
อยู่ที่เจ็ด
เจ็ดอ่ะ